สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีลดขนาดไฟล์ PDF นะครับ บางทีเราต้องการจะอัพไฟล์ PDF ในเว็บไซต์ต่างๆนั้นเขาจะกำหนด ขนาดไว้ว่าห้ามเกิน 5 เมกห้ามเกิน 10 เมกนะครับ วันนี้ผมก็จะมา สอนวิธีที่จะลดขนาดไฟล์ PDF ลงนะครับ เพื่อให้สามารถ ส่งข้อมูลได้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราเข้าเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ เว็บเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับในคำบรรยายนะครับ เราเปิด โครมขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาเว็บไซต์มาใส่นะครับมันก็จะมาหน้านี้นะครับ แล้วให้เราเลือกไฟล์ PDF นะครับ ที่เราต้องการจะย่อนะครับ ผมกดเลือกเลยนะครับ เอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ edit ตัวนี้ กด Open ไปพอขึ้นหน้านี้ปุ๊บ มันก็จะบอกว่า จะให้บีบอัดแบบไหนบ้างนะครับ จะมีบีบอัดคุณภาพสูง บีบอัดที่แนะนำแล้วก็บีบอัดขั้นต่ำนะครับ คุณภาพสูงก็คือมันจะบีบ แบบเล็กสุดเลยนะครับ ก็แต่ว่าคุณภาพมันจะต่ำลงนิดนึงนะครับ แต่ผมแนะนำให้เลือกตัวบนสุดนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ได้ไฟล์ขนาดเล็กมากนะครับ ผมเลือกบนสุดแล้วนะแล้วผมก็เลือกบีบอัด PDF นะครับ กดเลยนะครับ ก็ปล่อยมันทำเสร็จพอมันเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะให้เราดาวน์โหลด PDF ที่บีบอัดแล้วนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด แล้วเราก็ เซฟไว้ที่ หน้าเดสก์ท็อปนะครับ เซฟไว้กดเซฟโอเคเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับไฟล์ตัวเดิมมันนะครับ ขนาดประมาณ 138 กิโลนะครับ กิโลไบต์นะครับ ตอนนี้ พอผมไปลดขนาดมา มันก็จะได้ประมาณ 94 กิโลไบต์นะครับ จะเห็นว่ามันเล็กลงเยอะเลยนะครับ ยิ่งถ้าเป็นไฟล์ขนาดใหญ่อะยิ่งจะลดลงเยอะเลยนะครับ อันนี้ผมจะให้ดูคุณภาพนะครับ อันนี้เป็นไฟล์ต้นฉบับ จะประมาณนี้นะครับ ไปดูไฟล์ที่ผม ย่อลง ก็จะเห็นว่าความละเอียดมันต่างกันไม่มากนะครับ มันก็ยังพออ่านได้นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการย่อไฟล์ลดขนาด ไฟล์ PDF ลงนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะนำไปใช้กันได้นะครับ สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ